การบอกให้ผู้หญิงตัวเล็กๆสักคนหนึ่งไปซ้อมติดคุก ไปบอกว่าเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนรุมตบนะ ที่สำคัญไปบอกว่าผู้หญิงเนี่ยที่เข้าไปในเรือนจำเนี่ยจะต้องซ้อมดนตรีไทย ซ้อมตีฉิ่ง อะไรแบบเนี้ยมันควรออกมาจากปากผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเราจริงๆเหรอครับ มันก็เหมือนกับการที่เราไปพูดกับผู้ชายสักคนหนึ่งอะครับว่ามึงโดนกระทืบแน่ มึงเนี่ยโดนเอา มันใช่เรื่องที่คนระดับนี้จะเอามาพูดเล่นจริงๆเหรอครับ และคือเขาเอาไปพูดกับผู้หญิงด้วยไงประเด็นน่ะ สังคมเรามันเป็นอะไรกันไปหมดครับ ดูจากแนวคิดของผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองแล้วเนี่ยไอ้เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยคนไทยยังต้องเรียนรู้กันอีกนาน ผู้รักษากฎหมายยังเอาเรื่องผิดกฎหมายอย่างการทำร้ายร่างกาย หรือการกระทำชำเราเนี่ยมาพูดเป็นเรื่องสนุกได้ ผมคงไม่ต้องอธิบายเนาะว่าตีฉิ่งมันหมายถึงอะไร ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนฝั่งนั้นเขาชอบเป็นแบบเนี้ย ตอนเนี้ยสังคมกำลังคุยกันเรื่องตรวจสอบมูลนิธิตรวจสอบกองทัพ เรื่องการฟอกเงินเรื่องแก๊งสแกมเมอร์อะไรต่างๆนานา แล้วทำไมต้องไปยกเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องล้มเจ้ามาดิสเครดิตผู้ตรวจสอบผมไม่เข้าใจลองเปรียบเทียบกันดิตอนไอซ์รักชนกพูดเรื่องเนี้ยผมก็ไม่เห็นไอซ์จะไปยกเรื่องหลวงปู่แสงเรื่องอะไรมาพูดเลยนึกออกปะคือใช่สถาบันมีคนเคารพมีคนบูชาหลวงปู่แสงก็มีคนเคารพมีคนบูชา แต่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ก็เขาอยากตรวจสอบก็ตรวจสอบไปสิถ้ามันโปร่งใสมันก็จบไงแล้วไอ้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรอะผมไม่ get ไงสมมุติว่าผมจะโดนตรวจสอบแล้วผมก็ไปบอกว่าไอ้คนที่มันตรวจสอบผมเนี่ยมันล้มเจ้าอย่าไปเชื่อคำพูดมันนะมันไม่น่าเชื่อถือนะหลักการมันคือแบบนี้เหรอครับคือการกระทำเนี้ยมันทำให้เราดูเป็นคนดีดูโปร่งใสเรารักเจ้าเราจะได้ไม่โดนตรวจสอบแบบนี้ถูกปะคนเราอะถ้ามันคิดจะโกงอะต่อให้มันรักเจ้ามันก็โกงเพราะว่ามันโกงเงินภาษีประชาชนมันไม่ได้โกงเงินเจ้านี่ครับเรื่องสุดท้ายถ้าไอซ์รักชนกเนี่ยเคยโดนคดีฉ้อโกงประชาชนเคยโดนคดีทุจริตอะไรต่างๆนานามาเนี่ยเออแบบเนี้ยมันถึงจะดูไม่น่าเชื่อถือไม่ควรมาตรวจสอบคนอื่นถูกปะแต่ว่าอันนี้มันคดีทางการเมืองไงคือไอ้มุมมองทางการเมืองเนี่ยก็เรื่องนึงส่วนความโปร่งใสมันก็อีกเรื่องนึงไม่ใช่หรอครับมันไม่ใช่ว่าสีไหนก็อยากได้ความโปร่งใสหรอกครับขอบคุณครับ